สวัสดีพบกับนัดยิ้มมา สวัสดีครับ พบกับนัดยิ้ม อี พี เท่าไหร่ไม่รู้ผมก็ไม่ค่อยจำเท่าไหร่หรอกเพราะผมก็ไม่ค่อยอยากจำ วันนี้เนื่องด้วย อี พี ที่แล้วพวกผมโดนเผากันผมก็เนยเนี่ย
ครับ
โดนไอ้คนคนนึงอ่ะมันแพ้ภูเนี่ยเผาจังเลย วันนี้ผมก็เลยอยากจะเผาให้มันเผาวีรกรรมตัวเองสักหน่อย ดีนะเนี่ยใน อี พี นี้แบบออนไลน์แยกกันดัดไม่งั้นนะผมเอาแขกรับเชิญนะแขกรับเชิญมารอเผามันเต็มเลย
ครับ
นี่ก็คือนายภูมิใจเดี๋ยวจะให้นายภูมิใจเล่าวีรกรรมตั้งแต่เด็กยันโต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  นั่นแหละครับ ใช่มันเล่าให้ฟังว่ามีอะไรมั่ง
ครับ
เดี๋ยวให้มันไปเล่าเลยแล้วเดี๋ยวเราจะส่งทางนี้ไปให้ทางคุณภูมินะครับเดี๋ยวคุณภูมิไปเล่าเลย
ครับ
ไหนเล่าสิเล่าไงไหนถ่ายออนไลน์เนี่ยลำบากชิบหายเลยเนี่ย
โอเคครับก็อย่างที่คุณนิกจิรพันธ์ได้พูดเกริ่นไปก่อนหน้านี้นะเกี่ยวกับเรื่อง <coughs> ของตัวผมนะครับก็ เอ่อก็จะเล่าเป็นไทม์ไลน์ในแต่ละ วัยช่วงวัยตั้งแต่ประถม
ครับ
จนถึงมัธยมปลายนะครับสามช่วง
ครับ
นะ ก็ตอนนี้นัดยิ้มเดี๋ยวขอพูดก่อนเรื่องของรายการนะครับตอนนี้รายการก็อาจจะไม่ได้ค่อยแบบเจอหน้ากันสักเท่าไหร่นะอาจจะเป็นแบบรูปแบบออนไลน์อย่างนี้ส่วนใหญ่นะครับ
ครับ
คือแค่ช่วงเดียวนะครับแค่ช่วงเดียว มีการเปลี่ยนระบบการทำงานนิดหน่อยนะครับโอเคเอาเรื่องนั้นผ่านไป อันนี้มาเล่าเรื่องวีรกรรมนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องตอนผมอยู่ช่วง ประถมนะครับประมาณช่วงปหนึ่งถึงปหก
เบาเสียงหน่อยสิเสียงดังนะเนี่ย
นะฮะก็คือช่วงปหนึ่งถึงปหกเนี่ยผมก็ไม่ได้มีวีรกรรมที่มันแบบอืมมัน นั่นถึงขั้นแบบว่าแบบแสบขนาดขนาดนั้นนะครับ
ครับ
วีรกรรมที่แบบเท่าที่เคยจำได้ก็คืออืมไถตัง น้อง คือตอนนั้นตัวเองอยู่ประมาณช่วงปสี่ปสามปสี่จำไม่ได้ นะฮะคือตัวเองเนี่ย ได้ตังไปวันละยี่สิบกว่าบาทนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีตังกินข้าวแต่โรงเรียนโรงเรียนผมเป็นโรงเรียนเอกชนนะครับตอนอยู่ประถมศึกษาเนี่ย
ครับ
เป็นโรงเรียนเอกชนแล้วก็เขาจะมีข้าวเลี้ยงกับรถรับส่งให้ก็คือบวกเป็นค่าเทอมเลยนะครับก็เกือบ สองหมื่น นะครับต่อต่อเทอม
ครับ
นะฮะแต่ด้วยคำที่ว่าเราเราได้ตังค์มาน้อยเนี่ยเราก็จะแบบไปซื้อของแบบใน มินิมาร์ทเนาะในโรงเรียนอย่างเงี้ยนะครับก็
ครับ
ไปกับเพื่อนสองคนนะครับก็จะไปนั่งดักรอกันตรงหน้าห้องน้ำนะครับเวลาแบบเด็กปหนึ่งรุ่นน้องปหนึ่งรุ่นน้องปสองปสามเดินเข้า เราก็จะถ่ายตังค์ก็ถ่ายตังค์เต็มที่ก็ห้าบาทสิบบาท นะครับถ้าเกิดวันไหนได้ยี่สิบบาทเนี่ยโอ้โหวันนั้นโคตรโชคดีมากๆนะครับก็มีความสุขมากๆนะครับแล้วก็วีรกรรมอีกวีรกรรมหนึ่งก็คือวีรกรรมตอนช่วงป
เดี๋ยวเดี๋ยวโบกเดี๋ยวโบกเดี๋ยวโบกทะลุจอแล้วภูมินะ
ห้านะครับ
ครับ
ป ห้าเนี่ยไม่ใช่ป ห้า ป สี่นะป สี่เนี่ยเอ่อมีความรักนะครับครั้งน่าจะเป็นครั้งที่สองครั้งที่สองนะครับตอนนั้นนะคือเอ่อไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับแต่ว่า
ครับ
มีความรักแล้วก็ด้วยความที่ซื่อเนาะเป็นเด็กซื่อแล้วก็แบบว่าอยากอยากจะบอกรักผู้หญิงคนนั้นก็เลยแบบเอ่อขึ้นมาบนห้องกลางวันคือผู้หญิงคนนี้เป็นเพื่อนในห้องนะครับแล้วก็ผมเนี่ยก็ขึ้นมากลางวัน ก็เอาชอล์กเนี่ยมาเขียน ว่าผมรักเขาอย่างเงี้ยเขียนแบบทุกๆโต๊ะเลยนั่งก็ระหว่างที่เขียนอยู่พอเขียนถึงโต๊ะที่สี่เนี่ยแหละนะครับคุณครูขึ้นมาพอดีคุณครูก็ถามว่าเอ่อเขาเรียกผมพลตกรเนาะเอ่อพลตกรมาทำอะไร มันกลางวันแล้วมัน เอ่อไม่สมควรขึ้นมาบนห้องเรียนอะไรอย่างนี้ เราก็ตกใจก็เหงื่อออกเขาก็เอาแปรงมาลบใหญ่เขาก็ถามอีกว่าเออเขียนอะไรเขียนอะไรบนโต๊ะตรงนี้ก็โหก็ลบใหญ่ลบ ลบแบบ นั่นเลยนะฮะ นะอันนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่
ครับ
มีมันมีเคสหนึ่งอันนี้ก็เรื่องผู้หญิงเหมือนกัน
ครับ
อันนี้เป็นผู้หญิงแบบต่างห้องนะครับเป็นเรื่องของเอ่อความรักต่างห้องนะฮะก็คือผู้หญิงคนนี้ก็ช่วงประมาณป สามอีกนะครับตอนนั้นผมก็เขียนจดหมายนะครับเขียนจดหมายก็คือกะว่าแบบจะบอกรักเขาอย่างเงี้ยแหละนะครับด้วยความวัยเด็กประถมเนาะ
ครับ
เสร็จปุ๊บก็เขียนไว้ในสมุดโรงเรียนนะครับแล้วประจวบเหมาะตอนนั้นเนี่ยผมเนี่ยนั่งนั่งอยู่ติดกับประตูทางเข้าห้องนะฮะแล้วก็
ครับ
ค่อนข้างจะแบบว่าไม่ค่อยสนใจเรื่องเรียนเนาะพอคุณครูเข้ามาผมก็จะแบบเกเรแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวโบกเดี๋ยวโบกเดี๋ยวโบกทะลุจอแล้วภูมินะ
เขาแบบจับกระชากสมุดเข้าไปแล้วเขาก็อ่านเลยอ่านแบบผมก็จำเนื้อหาไม่ได้นะแต่ว่าจำได้อยู่จำจำได้ว่าว่าว่าเขาอ่านเกี่ยวกับบทความที่ผมเขียนถึงผู้หญิงคนนั้น
ครับ
ผู้หญิงคนนั้นอยู่ต่างห้องนะครับอยู่ประมาณห้องห้องที่สามหรือห้องที่สี่จำได้ผมอยู่ห้องหนึ่งเสร็จปุ๊บคุณครูเขาก็เดินไปหาคุณครูห้องนู้นเลยนะครับว่าผมเนี่ย เขียนจดหมายหาลูกศิษย์ห้องเขา นะเขานั้นก็แบบว่า ตื่นเต้นล้นลากันอะแต่ตัวผมเองก็คือคือเขินอายเนาะด้วยความเป็นเด็กนะครับและอย่างผู้หญิงคนนี้อยู่แถวบ้านอีกเราก็ต้องนั่งรถรถเมล์ของโรงเรียนกลับบ้านด้วยกันก็เขินอายก็ไม่กล้ามองหน้านะครับแล้วก็กลายเป็นว่าไม่กล้าพูดคุยตั้งแต่จนตั้งแต่ป สาม ตั้งแต่เกิดเกิดเหตุเรื่องนี้จนถึงป หก จบมาก็ไม่ไม่นั่นเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็อีกวีรกรรมหนึ่งในช่วงสุดท้ายของตอนป หก
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ไม่ค่อยดีนะครับก็คือเรื่องของ จะเรียกว่าสารเสพติดก็ได้นะครับแต่ผมไม่ได้ติดยานะไม่ได้อะไรถึงขนาดนั้น
ครับ
คือติดอยู่สองอย่างคือกัญชาก็ดมกาว ช่วงป .หก เนี่ยผมเนี่ยได้มีโอกาสไปเรียนโรงเรียนพิเศษเรียนโรงเรียนพิเศษเนี่ยเราก็จะเจอเพื่อนๆเนี่ยหลายก๊กหลายกลุ่มหลายโรงเรียนต่างโรงเรียน
ครับ
ทีนี้ด้วยความที่ว่ามันสนิทกันจนจนมากขึ้นวันหนึ่งเพื่อนก็เอาสิ่งที่เรียกว่ากัญชาเนี่ยมาให้เราลองพอเราลองปุ๊บเราก็เริ่มติด
ครับ
พอเราเริ่มติดปุ๊บมันก็ระยะเวลาก็ผ่านมาเรื่อยๆจนวันหนึ่งเราติดถึงขั้นแบบต้องเอามาดมอ่ะนะครับต้องเอามาดม
เดี๋ยวเดี๋ยวโบกเดี๋ยวโบกเดี๋ยวโบกทะลุจอนะภูมินะ
ก็เอามาดมใส่เป๊กไอใส่เนี่ยใส่เอ่อเขาเรียกขวด ขวดยาหม่องเล็กๆอะที่แบบเป็นยาวๆอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
นะฮะก็คือไปรวนไฟแล้วก่อนใส่ฟงไฟรวนไฟแล้วก็เอามาใส่แล้วก็ดมดมดมพอเริ่ม ติดกัญชามาเรื่อยทีนี้ก็เข้าสู่เรื่องดมกาวเนี่ยแหละนะตอนช่วงป .หก นะตอนช่วงป .หก ในห้องจะไม่ค่อยรู้หรอกว่าผมนั้นเป็นคนติดกัญชาติดดมกาวอะไรจะไม่รู้หรอก นะฮะเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบเก็บอาการเก่งแต่ว่าทุกวันนี้ผมนั้น
ครับ
ชอบดมไปทั่วนะครับดมรองเท้าดมอะไรที่แบบหอมดมไปหมดอ่ะมันกลายเป็นคนติดอย่างนั้นไปเลย นะครับ
ครับ
นี่เป็นเรื่องตอนประถมนะครับคือตอนประถมมันจะไม่ค่อยมีเรื่องแบบ อะไรอ่ะไม่ค่อยมีเรื่อง หนักๆเท่าไหร่อ่ะนะครับมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ผมไม่ค่อยได้ฟีลขนาดนั้น
ครับ
อันนี้ตอนประถมจบไปทีนี้มาอีกเรื่องนึงคือตอนช่วงมัธยมมต้นนะครับมต้นนี่ก็มีเรื่องราวนี่ผมก็ว่าน่าจะเยอะที่สุดคือในช่วงชีวิตผมรู้สึกว่าผมจำความได้นะ เรื่องราว story อ่ะ ที่แบบมันมีแบบความวุ่นวายมีความสุขความทุกข์ความอะไร มันมีตอนช่วงมต้นนั่นแหละนะครับตอนช่วงมปลายยังไม่เท่าไหร่นะมต้นนี่คือ ผมเนี่ยได้เจอเพื่อนเยอะเนาะครับแล้วก็ แล้วเพื่อนแต่ละกลุ่มเนี่ย ก็จะเป็นกลุ่มแบบ ค่อนข้างแบบเกเรส่วนหนึ่งแล้วก็ตั้งใจเรียนส่วนหนึ่ง นะครับส่วนตัวผมเองก็พูดตรงๆว่าเป็นเบ้ไหมพูดตรงๆว่าเป็นเบ้ก็ได้
ครับ
แต่ถามตรงแต่แต่ถามด้วยความเป็นจริงว่าเฮ้ยเรากลัวเพื่อนเหรอมันไม่ได้กลัวนะพี่เอ้ยมันไม่ได้กลัวนะทุกคนคือมันเหมือนแบบว่าเรากลายเป็นคนที่แบบว่าจำยอมเพราะไม่อยากมีปัญหา เพราะเคยมีปัญหาแล้วมันเหมือนแบบว่าเราตัวคนเดียวเราไม่ได้มีพวกไม่ได้มีหมู่นะครับก็เลยคิดว่าเออจำยอมไปดีกว่าโอเคซื้อนะโอเคซื้อนู่นซื้อนี่นะครับโอเคนะฮะมามาตอนช่วงมปลายบ้างแล้วมปลายเนี่ยแต่ถ้าเรื่องมปลายที่แบบว่าพีคๆก็มีอยู่สองเรื่อง นะครับสองเรื่อง เรื่องแรกเกิดขึ้นตอนช่วงมสี่ นะครับมสี่ เป็นเรื่องราว ความรักนะฮะก็เป็น ความรักในห้องอีกนะครับเรื่องราวความรักในห้องอีก ทีนี้เนี่ยเรื่องนี้มันเกิดจากว่า เอ่ ผู้หญิงคนนี้เป็นเพื่อนผมในห้องแล้วดูแบบว่า ค่อนข้างจะแบบเฟี้ยวๆหน่อยเนาะตัวผมเองก็เป็นเด็กแบบ ไม่ค่อยได้เฟี้ยวหรอกนะครับ แต่โดนเพื่อนรังแกบ่อยไงแล้วผู้หญิงคนนี้ก็จะเข้ามาแบบมาช่วยมาแบบมาป้องกันอะไรอย่างงู้นอย่างงี้มาแบบมาห้ามนะครับเหมือนในละครเนี่ยนะฮะ เราก็เริ่มเริ่มเริ่มชอบเขาอย่างงู้นอย่างงี้มา ทีนี้จังหวะนั้นน่ะเริ่มที่จะชอบเนี่ย ก็ เริ่มทักไปคุย ทักไปคุยแบบแต่ก็ไม่ได้คุยแบบ แบบถี่ๆนะคือแบบว่าคุยวันเว้นวันอะไรอย่างงี้นะครับ ในระหว่างนั้นที่เราคุยอยู่เนี่ย เขาก็รู้ว่าเราชอบเขา นะครับแต่ทีนี้ปรากฏว่ามันก็มีเพื่อนเราอีก ที่อยู่ในห้องเดียวกันเนี่ยก็เหมือนจะ มีการคุยกันเหมือนกัน นะครับคือเพื่อนในห้อง คือคือเพื่อนผมในห้องเนี่ยคือกลุ่มนึงอะเชียร์ผมว่าให้ ให้แบบจีบคนนี้ติดไอ้อีกกลุ่มนึงก็แบบยุว่าเออ จีบคนนี้ให้ติดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปไปมาๆเนี่ยนะครับก็ สุดท้ายนะครับก็ ก็ก็เกิดเรื่องกันหรือว่าเป็นวันวาเลนไทน์ วันวาเลนไทน์เนี่ยวันนั้นเนี่ยผมจำได้ว่าผมเนี่ย ตั้งใจที่ว่าจะไปซื้อ ตุ๊กตาให้ กับดอกไม้นะครับซื้อมา แล้วก็ใส่กล่องมาเลยแล้วก็มาแต่เช้าเลย นั่งรถเมล์เมื่อก่อนนั่งรถเมล์ไปโรงเรียนนะครับมาแต่เช้าหกโมงครึ่งถึงโรงเรียนแล้วอะนะครับก็มาแต่เช้าเลยมาแบบยกกล่องมาเพื่อแบบขึ้นไปไว้ ชั้นสุดท้ายของตึกม.ปลายผมเพราะว่าชั้นสุดท้ายมันไม่ค่อยมีคนอยู่ไง นะก็ขึ้นไปไว้ แล้วก็กะว่าเออเดี๋ยวสักช่วงกลางวันหรือช่วงเย็นๆก็เอาลงมาอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ได้คิดอะไร ก็ เอาไปขึ้นเสร็จปุ๊บวางเสร็จปุ๊บก็มานั่งจนถึงช่วงกลางวันเนี่ยช่วงเย็นๆหรืออาจจะจำไม่ได้นะครับ ก็เริ่มมีการให้กันแล้วทีนี้ไอ้กลุ่มฝั่งนู้นน่ะ มันก็ที่ว่าเป็นคนแอบชอบผู้หญิงคนนี้อีกคนนึงเพื่อนผมอีกคนนึงเนี่ยมันก็ไปเอาดอกไม้แบบเป็นช่อเบ้อเร่อเลยนะเอามาให้แต่ทีนี้ ด้วยความที่ว่าเราเนี่ยโอ้โหเหมือนที่กระโปงอะคือแบบว่านั่งอยู่ในอยู่หลังห้องแล้วก็ฟังเพลง แล้วเพลงช่วงนั้นถ้าจำไม่ผิดก็คือเพลงของ เอ่อวงเกสโนวานะครับชื่อว่าเพลงว่าคนไม่จำเป็นอันนั้นนะเพิ่งจะออกมาได้ไม่นานนี่เอง ในช่วงนั้นก็เลยนั่งฟังแล้วมันแบบว่าโอ้โห มีแต่คนไปเชียร์ไอ้นั่นคนเดียวเลยไม่มีใครมาเชียร์เราสักคนหนึ่งเลยแล้วประจวบเหมาะคือก่อนหน้านี้ก่อนน่าจะเกิดก่อนน่าจะถึงวันวาเลนไทน์เนี่ย เพื่อนผมกับผู้หญิงคนนี้เขามีแบบเหมือนจะมีใจให้กันอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะงอนกันน่ะงอนกันเรื่องทะเลาะอย่างนี้งั้นเราก็ เราก็ลังเลใจ ไม่น่าได้ดูแล้วเราก็ดูดูแววดูดูชะตากรรมแล้วเนี่ย นะครับสุดท้ายนะครับก็เป็นอย่างที่คิดครับก็คือไม่ได้นะครับ ก็เพื่อนคนนั้นก็เอาดอกไม้ให้กับผู้หญิงคนนี้ส่วนตัวเราก็เอาตุ๊กตาแล้วก็ดอกไม้ให้เขา นะแล้วก็มารู้ภายหลังว่าเขาก็ไม่ได้เอาหรอกนะครับเขาเหมือนแบบว่าเขาไปให้คนอื่นแทนนะครับ นะเราก็นอยๆอยู่ในช่วงนั้น แล้วก็หลังจากนั้นมาได้ประมาณสัก ไม่นาน คู่นี้ก็เหมือนจะเลิกกันนะครับ เหมือนจะเลิกกัน แล้ว เรานั้นก็ ไม่ได้รู้สึกแบบว่าอยากได้เขามาเป็นแฟนหรืออะไรนะครับ นะครับ ในช่วงนั้น รู้สึกแค่ชอบไปเฉยแต่ว่าไม่ได้รู้สึกแบบอยากอยากได้เขามาเป็นแฟน นะจนถึงทุกวันนี้ก็ปกติผมเฉยๆแล้วไม่ได้คิดอะไรแล้ว นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกตอนช่วงม.ปลาย
โอ้โห เป็นยังไงล่ะครับวีรกรรมของคุณภูมินั้นโชคช่วนชัชวาลจริงๆ
ครับ
ผมไม่เคยฟังเนื้อหาใครอย่างนี้มาก่อนเลยผมซึ้งแบบ ซึ้งแบบน้ำตาแทบไหลแต่มันไม่ไหลเลยอะก็เป็นไง อี พี เนี้ยก็วีรกรรมของไอเนี่ยเดี๋ยวมีคนนึงยังไม่ได้เหลาเลยเนี่ยมันไปต่างจังหวัดเห็นแล้วทำไมต้องงงแล้วทำไมต้องถ่ายอย่างนี้นะเพราะแม่งไม่เคยรวมกันได้สักทีเดี๋ยวไอ้นู่นไม่อยู่ไอ้นี่ไม่อยู่ไอ้นู่นไปต่างจังหวัดไอ้นี่ไปทำงานไอ้นู่นไอ้นี่นี่แหละครับ ต้องมาทำอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่รู้มันจะ work หรือเปล่า อี พี นี้ก็แบบกันดารน่ะชื่อแบบกันดารเหลือเกินก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ ไปละนัดยิ้ม อี พี ต่อไปกูคงไม่ทำอย่างนี้หรอกถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆ
ครับ
แล้วเจอกันครับแต่พูดสวัสดีคนดูยังอ่ะเนี่ยไม่ได้อัดละสินะไม่ได้อัดสวัสดีคนดูละสิ เออแล้วเจอกันสวัสดีครับ